ตอนนี้นะคะเรากำลังขับรถไปที่วุฒากาศ เราจะไปกินขนมเบื้องกันค่ะ ขนมเบื้องเจ้านี้เขาบอกว่าคนต่อคิวยาวมากๆ แล้วเขาเป็นแบบไส้ไข่เค็มเจ้าแรกและเจ้าเดียว
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ไม่เคยกินขนมเบื้องที่ไหนแล้วมันแป้งกรอบขนาดเนี้ย
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่วุฒากาศค่ะ
ไปกินขนมเบื้อง
เพราะว่าขนมเบื้องเจ้านี้เขาบอกว่ามันฮิตมาก คนต่อคิวยาวมากๆใช่ปะ
คือบอกเลยว่าเนี่ยเจ้าดังเราต้องรีบไปต่อเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอดกิน
ร้านมันเปิดบ่าย 2ตอนนี้9 โมง <laughs> เขาดังมากจากเพชรบุรีแล้วตอนนี้เขามาเปิดสาขาที่กรุงเทพ
ทำไมวันนี้บิงมาเป็นคนขับรถให้ บิงแค่อยากกินขนมเบื้อง แต่ว่าถ้าใครอยากกินแบบบิงนะคะ ฝากกดไลค์กด sub ไปด้วยนะคะ เราจะไปพาไปกิน
กดแล้วกดแล้วกดแล้วได้กินไหม
กดแล้วได้กิน ไม่ก็พี่เบสได้กินไง
ได้กินเหรอ พี่เป็นได้กินแล้ว
อ่ะไปอันนี้ไปจริงแล้ว
เรามาถึงแล้วจอดรถเรียบร้อยร้านยังไม่เปิดเลยตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ประมาณ10 โมง
ไม่ใช่ดิประมาณ บ่ายโมง 20 เราไปดูกันว่าจะมีคนมาต่อคิวหรือยังเมื่อกี้เราไปจอดรถตรงร้านป่ายางทุกคนแล้วเดี๋ยวต้องเดินไปอีกประมาณ300
แหมบิงกลัวไม่ได้กินเลยวันเนี้ย ไป
เมตร
ตอนนี้นะคะกำลังเดินไป
วนวนขนมเบื้อง
เฮ้ยเขามาเปิดร้าน
ทุกคนเขามาเปิดร้านพอดีเราเป็นคิวที่1ใช่ไหม
เราต้องรีบไปแล้ว เออบิงว่าใช่เราจะถึงแล้ว เรามาเป็นคิวแรกหรือเปล่าคะ เรามาเป็นคิวแรก
โอเคเดี๋ยวให้เขาตั้งร้านก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสั่ง
A few minutes later.
พอมาถึงร้านนะคะทุกคนเราจะได้กระดาษแบบนี้นะคะมาออเดอร์เขียนเบอร์โทรเอาไว้แล้วพอใกล้ถึงคิวเนี่ยเขาจะโทรมา
เดี๋ยวเราไปสั่งกันก่อนไหมพี่เบส
ได้ค่ะอันนี้คือเมนูของร้านนะคะวนๆขนมเบื้องจะ ริง
เอานี้ห้าเลยค่ะซอสไข่เค็ม
เนี่ยอันนี้คือเป็นแบบว่าเขาเป็นเจ้าแรกของซอสไข่เค็มอันนี้นะต้องเอาแน่นอนเริ่มต้นตั้งแต่แบบ7
ซอสไข่เค็ม
บาทอะทุกคนก็คือ3 2 1 3 2 2 2 2 1 1
เอาทุกอย่างหมดเลยมีคนละครึ่งด้วยเหรอคะ
มีค่ะ
มีคนละครึ่งทุกคน
มีคนละครึ่งด้วยนะทุกคน
นี่คือเก้าอี้ที่เหมือนนั่งรอคิวได้ใช่ปะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวอีกสักพักนะรถแก๊ปจะมารอเพราะเขาว่าสั่งออนไลน์ได้แล้ว
เมื่อกี้คือเขาก็มีคนโทรมาสั่งแล้วเขาก็เปิดให้สั่งใน Grab ได้ด้วยทุกคน
ที่ฝั่งตรงข้ามมารอละ
เวลามีคนสั่งเราก็กดรับเลย
ไปนั่งรอต่อ
เย้ได้แล้วเดี๋ยวเรากินอันเล็กไหม
ได้อันนี้เป็นเค็มกับหวาน
น่าจะเป็น ไม่ใช่หวานอย่างเดียวหรอไม่ใช่
มีพุดดิ้งให้ชิมนะคะ
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
อุ้ยเขาให้กำลังใจเราที่เราเดินแบบตีสี่อะ
พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนเหรอคะ
เพิ่งขายเหรอคะ
ขายคู่กับขนมเบื้องด้วย
อ๋อนี่ขายคู่กับ
ขาย
อ๋อขายคู่กัน
ขนมเบื้องด้วย ไอ้กลมๆอ่ะ ชื่นใจ มากเลยอ่ะ เหมือนพออากาศร้อนๆแล้วกินอันเนี้ย
มันคือวุ้นมะพร้าว
ใช่ปะมันคือวุ้นมะพร้าว
มันพอดีคำอ่ะ
มันหวานกำลังดีนุ่มๆนวลๆนุ่มๆ
ซื้อกลับบ้านได้ปะ ไม่ได้เซอร์ไพรส์เพราะว่าอยู่ดีเราก็ได้ฟรีอ่ะวุ้นมะพร้าวเขาอร่อยขนาดเนี้ย ไอตัวขนมเบื้องมันต้องแบบ
จริง
ทำไมเขาถึงเปิดร้านนะ
เจ้าของร้านนะคะเขาชอบกินขนมเบื้องมาก เขาก็เลยสั่งสมมติค่าขนมเบื้องมัน100เงี้ยแต่ค่าส่งมันก็อีก100เขาก็เลยไปเรียนเลย แล้วก็มาทำเอง
กินขนมเบื้องกันเถอะแต่ไม่วางอันนี้เลย
โอ้โหเบส
ระหว่างที่บิงกำลังซอยพุดดิ้งนะคะ เราจะมาให้ดูว่านี่คือสิ่งที่เราได้มาข้างใน อย่างแรกก็คือแป้งมันกรอบมาก
แป้งมันกรอบเหมือนที่พี่เบสบอกเลยบิงไม่เคยกินขนมเบื้องที่ไหนแล้วมันแป้งกรอบขนาดเนี้ย
เรากินเข้าไปในครีม มันมีความไข่เค็ม ครีมครีมนัวนัว
หวานแต่ไม่ได้หวานจัดกำลังดีถ้าเป็นตัวที่มีไส้ด้วยอ่ะมันจะมีแบบ texture ของไข่เค็มที่มันมากขึ้นเหมือนเรากินไข่เค็มบดอ่ะ
แป้งเขาอะมันบางกรอบ
มาก
แล้วก็มีความแบบโกโก้นิดนึงอะเขาใส่โกโก้เข้าไปด้วย
มีอะไรอีกเหรอ
อันนี้ผสม
ผสมก็คือจะมีตัวไส้เค็มด้วยซึ่งไส้เค็มเขาบอกว่าทำมาจากมะพร้าว
อันนี้ก็ผสมนะ อันนี้น่าจะไส้หวานปะ
อร่อยอ่ะ มิงก็รู้สึกว่าตัวไส้เค็มอ่ะมันเหมือนคองแคงอ่ะใช่ไหมคือปกติเวลาที่คนเรากินหวานจัดๆมันจะเลี่ยนใช่ป่ะแต่เนี้ยกินแล้วมันตัดเลี่ยน
ดีมากอ่ะ
ชอบใช่ไหม
ชอบไส้เค็ม
มันอร่อยปกติไม่เคยกินไส้เค็มเลย
รู้สึกว่ามันไม่เหมือนไส้เค็มที่อื่นปะ
มันเป็นมะพร้าวป่ะกรุบกรุบกรุบ
เข้ามากรุบๆอ่ะไส้หวานก็คือแปลว่ามาตรฐานอ่ะแล้วมันจะมีเหมือนมะพร้าวอ่อนมาด้วยในทุกๆอันเลย
ให้ไส้เยอะนะเดี๋ยวเราจะกินครีมล้วนที่เป็นอันใหญ่มันใหญ่จริงๆอ่ะ
เท่าหน้าบิงเลยอ่ะ
ฮัลโหลงั้นเราแบ่งครึ่งกันไหม
ได้
อ้าว
มันมีความมันๆหวานๆเราจะชอบให้มันมี texture ข้างในมากกว่าแค่ครีม อันนี้คืออันจัมโบ้นะคะ เป็นไซส์ใหญ่แบบ30 บาท เป็นต้นไป
ก่อนที่จะได้กินอันใหญ่นะคะ mission เข้าค่ะ
แทนแทนแทน
mission ในวันนี้ก็คือให้บิงกับเบสแข่งกันกินขนมเบื้องไซส์ใหญ่คนละ2อันเลยนะ
โอ้
ใครกินหมดก่อน คนนั้นชนะ คนที่แพ้ก็คือจะต้องจ่ายค่าขนมเบื้องที่เราสั่งวันนี้ทั้งหมด
แรงมากคือเราคิดว่าเรามากินเฉยๆทุกคนเข้าใจป่ะ
เราจะกินไส้อะไร
ให้พี่เบสเลือกก่อน
โอ้แต่มันเยอะอะเป็นชิ้นเดียวไม่ได้หรอไม่ไหวลงน้องอันเดียว
อันเดียวอันเดียวอันเดียวแต่ต้องกินให้เร็วที่สุดนะ
โอเคโอเค
3 2 เริ่ม
อุ้ยทำไมคือคำใหญ่อะ เดี๋ยวก่อน
เวลา
ทุกคนคือมันไม่ได้ไม่อร่อยนะแต่แบบ
มันกลืนไม่ลงใครมันคิด mission อะไรแบบนี้ขึ้นมา
ขอโทษคนดูทางบ้านด้วยนะคะ
และผู้ที่ชนะใน mission ในวันนี้ก็คือเบส
รู้สึกผิดอ่ะ ก็อย่าไปทำตามค่อยๆกินดีกว่า
อร่อยกว่า
บิงชอบอันไหนมากสุด
บิงชอบไส้เค็มมันมีการตัดความเลี่ยนแล้วมันมีเนื้อมะพร้าวกรุบๆแล้วมันเหมือนคองแคงอ่ะ
ใช่ มันไม่ได้เหมือนกับไส้เค็มที่อื่น
ตัวแป้งก็ดีที่เนี่ยตัวแป้งกรอบชอบ
จริง อยากให้ลองไข่เค็มมันไม่มีที่อื่นไงมันเป็นที่แรกที่เดียวเลยแล้วก็รีบมาเหมือนที่เรารีบมาไม่ต้องต่อคิว
ใช่ ต้องไม่จ่ายตังค์แล้วเหรอ
พี่บิงเลี้ยงหน่อยค่ะวันนี้ ขอบคุณค่ะ
มีคนมาแอบสั่งเพิ่มเหรอ
ใช่ฝากที่ออฟฟิศด้วยไง
ทั้งหมด
540ค่ะ
500มือสั่น500ค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ จะขยายสาขาไหมคะ จะมีแผนจะขยายสาขา อ๋อจะทำแฟรนไชส์ด้วย
อ๋อเป็นไฟ
อิ่มท้องเนาะตังอยู่ครบด้วย ไปดีกว่า
อิ่มท้องอิ่มใจ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ฝากกดไลค์กด sub ไปด้วยนะคะ ครั้งหน้าบิงจะต้องกลับมาโอ้ยจะเป็นลม
ลดได้ไหมคะ
มันต้องอย่างเงี้ยแหละ